ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราควรจะสงบใจกันทุกๆคน เพราะว่าถ้าเราคิดว่าเป็นช่วงที่เราจะได้เที่ยวได้กินได้เล่นได้สนุกสนาน ซึ่งก็ถ้าเรายังคิดอย่างนี้ถ้ามองย้อนไปก็จะเป็นเรื่องของความคึกคะนอง ความสนุกสนาน อยากจะ ปลดปล่อยตัวตน ซึ่งตัวตน ที่ถูกยึดติดไว้นั้น ทำให้เก็บกด เมื่อเก็บกดมากๆนะมันก็จะอึดอัดรำคาญ เป็นทุกข์ แต่คนเรานี้ เก็บตัวตนไว้มากเกินไม่ได้ปลดปล่อย การปลดปล่อยตัวตนเนี่ย ทำให้เราไม่ต้องเก็บกดไม่เก็บอารมณ์ไม่ต้องเก็บความรู้สึก ไม่ต้องเก็บ ความทุกข์ไว้ กับตัวเอง บางครั้งความทุกข์เนี่ยถ้าเราไม่เก็บไว้มันก็จะดับไปเอง มันก็จะเสื่อม ไปเอง แต่คนเราชอบเก็บตัวตนไว้เมื่อมีตัวตนก็มีความทุกข์ แต่ถ้าเราปลดปล่อยตัวตนออกไปความทุกข์ ก็ดับ ฉะนั้น เราปลดปล่อยตัวตน ให้ได้โดยการ สละความรู้สึก อารมณ์จิตใจที่เกิดขึ้น เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยถ้าเราไปยึดไว้ นะมันจะค้างอยู่ในใจค้างอยู่ใน อารมณ์ค้างอยู่ในความรู้สึกค้างอยู่ในสมองเรา ถ้าเราก็เลยปลดปล่อยตัวตนให้เกิดการเกิดดับของสภาวธรรม สภาวธรรมเนี่ย เมื่อเกิดการเกิดดับแล้วมันก็จะเป็นอนัตตาคือไม่มีตัวตนว่าง แต่ถ้าเรายึดติด ไม่ปลดปล่อยให้เป็นไปตามธรรมดาธรรมชาติที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไป เราก็จะเหมือนคนที่ กระอักกระอ่วยนะจะ สำรอกออกก็ออกไม่ได้นะจะกลืนก็กลืนไม่ได้ มีอาการเหมือนคนเมารถเมาเรือเมาคลื่นอย่างนี้ การที่เรา ไม่ปลดปล่อยตัวตนทำให้เรา ไม่สามารถควบคุมร่างกายและจิตใจ เพราะว่าร่างกายจิตใจนั้นถ้ามีตัวตนเขาเรียกว่าแบกน้ำหนักมากเกินเนี่ย ก็จะเหนื่อยง่ายเหนื่อยใจเหนื่อยกายลำบากกายลำบากใจ ตัวตนนี้จะสร้างซึ่งนิวรณ์ นิวรณธรรมเนี่ยให้เกิดขึ้น เพราะว่ามีตัวตนที่จะเสพกามมีตัวตนที่จะพยาบาทมีตัวตนที่จะง่วงเหงาหาวนอนมีตัวตนที่จะฟุ้งซ่าน มีตัวตนที่จะลังเลสงสัยหรือว่าสับสนหรือมึนงงหรือว่าไม่เข้าใจหรือว่าไม่รู้ ซึ่งตัวตนเหล่านี้เกิดขึ้นจากการที่เรายึดถือไว้ในสิ่งที่เรา มีอยู่เช่นความรู้สึกเช่นอารมณ์เช่นจิตใจอย่างนี้เช่นความคิด ท่านจึงให้ปลดปล่อยตัวตน เมื่อเราปลดปล่อยตัวตนได้แล้ว มันก็ไม่ต้องห่วงความรู้สึก ไม่ต้องห่วงใจ ไม่ต้องห่วงตัว ไม่ต้องห่วงความคิด เพราะว่าคนเราเนี่ยถ้ามีตัวตนมาก มันจะคิดมาก คิดแล้วคิดอีก คิดในทางทำให้ตัวเองลำบากใจ ให้ตัวเองไม่สบาย หรือว่าคิดตรงกันข้าม อยากให้ตัวเองสุขสบายสะดวก มีความสุข คิดอย่างไร คิดแบบไหน คิดไปเรื่อย ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราปลดปล่อยตัวตนเนี่ย เราแทบไม่ต้องคิดอะไรเลยวันๆ เราจะใช้ชีวิตโดยการมีสติ มีปัญญาในการดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะเรียนทำงาน หรือว่าใช้ชีวิต เพราะการใช้ชีวิตจริงๆเนี่ย ถ้าเราเอาแต่คิด มันก็ไม่สำเร็จ เอาแต่พูดมันก็ไม่สำเร็จ เอาแต่ทำก็ไม่สำเร็จ มันต้องมีองค์ประกอบรวม แต่ว่าทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย ถ้าขาดสติปัญญาแล้วก็ไม่มี ทางประสบความสำเร็จได้ ฉะนั้นเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เราก็ต้องมีสติปัญญาที่จะทำ มีสมาธิที่จะ ทำ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นต่อเมื่อเราปลดปล่อยตัวตน ปลดปล่อยตัวตนออกจากความยึดติดว่าผลงานว่าอะไรอะไรจะต้องเป็นเราเป็นของเรา คำชม เงินทองข้าวของยศตำแหน่งที่ดีขึ้น หรือว่าการยอมรับการเชื่อถือการผู้คนชอบเราหรือว่าสนใจเราอย่างเงี้ยให้ค่าให้เกียรติให้ความหมาย ซึ่งการตั้งไว้อย่างนี้เป็นการสร้างตัวตนไว้อีก ชั้นหนึ่ง ท่านจึงบอกให้ปลดปล่อยตัวตนไม่ว่าเราจะเรียนทำงานใช้ชีวิตก็ตามเนี่ย การมีตัวตนมากๆมีอัตตามากๆเนี่ยทำให้เราเครียดได้ง่ายเวลาผิดหวัง ซึ่งชีวิตจริงๆคนเราเนี่ย มีความสมหวังผิดหวัง หรือว่า อะไรเนี่ยก็แล้วแต่ มันไม่แน่นอนเกิดขึ้นได้เสมอ แต่ถ้าเราสมหวังแล้วเรามีตัวตน เราก็เกิดมานะทิฏฐิข่มเหงรังแกผู้อื่น เบียดเบียนผู้อื่น ทั้งกายและวาจา ทั้งการแสดงออกอารมณ์และความรู้สึก หรือว่าถ้าเรา ล้มเหลว คนจะดูถูกเหยียดหยามเรา หรือว่าเราก็จะหมดกำลังใจท้อแท้และสิ้นหวัง อาจจะสูญเสียเงินงานหรือว่าคนรักเลย สูญเสียความศรัทธาในตัวเองไปได้เลย เพราะว่าคนเรานั้นมีตัวตนมากเกินไป สังเกตดูคนไหนถ้า ศรัทธาพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือว่าพระหรือว่า คนรู้จักเราศรัทธาเราเชื่อในสิ่งที่เขาทำได้นะในสิ่งที่เขาปฏิบัติได้และวันหนึ่ง เราเห็นไม่ใช่อย่างเหมือนเดิมเราไม่ชอบไม่เชื่อแล้วอันนี้ศรัทธาจะเสื่อมเพราะว่าเรามีตัวตนแต่ถ้าคนไม่มีตัวตนจริงๆศรัทธาจะไม่เสื่อมเพราะว่า ผู้ที่เข้าใจถึงธรรมเนี่ยศรัทธาจะไม่เสื่อม เพราะว่าถอนตัวตนปลดปล่อยตัวตนออกเสียแล้วซึ่งที่จะไปยึดมั่นถือมั่นโดยความเป็นสังขารในพฤติกรรมในคำพูดและความคิดและการแสดงออกของบุคคลของสัตว์ของวัตถุ เพราะคนที่ ไม่เสื่อมศรัทธาเนี่ยจะเป็นคนที่ ความทุกข์ครอบงำไม่ได้ แต่คนที่เสื่อมศรัทธาในความทุกข์จะเข้ามาเป็นระลอกเป็นระลอกเป็นจังหวะกระทบกระทั่งตลอด ท่านจึงบอกว่าให้เรา รักษาศรัทธา ซึ่งการรักษาศรัทธาเนี่ยก็ต้องปลดปล่อยตัวตนออก ปลดปล่อยตัวตนให้เกิดสติให้เกิดปัญญาให้เกิดสมาธิ ซึ่งในสติสมาธิปัญญาในศรัทธาในความเพียรเหล่านี้เนี่ยจะไม่มีตัวตน มันมีแต่สภาวะธรรมที่เจริญงอกงาม แล้วถึงที่สุดก็ ดับไปกับการปลงสังขารหรือว่าปรินิพพาน หรือว่านิพพานไปเลย แต่ถ้าเป็นเรื่องของตัวตนเนี่ย มันจะนิพพานไม่ได้มันคาตัวตนอยู่ แม้จะไปนรกไปสวรรค์เกิดมาในโลกนี้ก็ยังมีตัวตนอยู่ ไปพรหมโลกอย่างนี้ก็ยังมีตัวตนขนาดเป็นอรูปพรหมก็ยังมีตัวตนในจิตอยู่ ซึ่งมันจะฝังลึกอยู่ถึงจิตใต้สำนึกหรือว่าธาตุแท้สันดาน ถ้าเราก็เลย ปลดปล่อยตัวตนเพื่อจะได้หลุดพ้น นะหลุดพ้นจากความทุกข์ที่จะมาครอบงำมาตอกย้ำหรือว่ามาจมอยู่กับความทุกข์ของตัวเอง ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากตัวเองเป็นไปซะเองกันทุกๆคนเพราะว่าการ ยึดถือในตัวตนนั่นเองการไม่ยอมปลดปล่อยตัวตนไม่ยอมวางให้ว่างไม่ยอมว่างให้สงบไม่อยากสงบไม่สงบให้ผ่องใสไม่ผ่องใสให้หลุดพ้น ซึ่งคนเราไม่ ไปตามขั้นตอนของ ความหลุดพ้นมันก็เลยเกิดการศรัทธาเสื่อมศรัทธา มีความเพียรเกียจคร้าน หรือว่ามีสติปัญญาหรือว่าหมดสติปัญญามีสติขาดสติประมาท ซึ่งจะเกิดความกำหนัดขัดเคืองลุ่มหลงความเสื่อมทุกข์ตามมาเป็นระยะเหมือนกัน ฉะนั้นเราก็เลยมาปลดปล่อยตัวตนโดยการที่ ไม่ยึดติดความเป็นตัวตนของตนนะการปลดปล่อยตัวตนนี้ง่ายนะ ง่ายกว่าการยึดถือความเป็นตัวเป็นตน เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นเพียงสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเราก็แค่ปล่อยไม่ยึดไว้เหมือนเราถือของไว้นี่แหละ ถ้าเราปล่อยมันก็หลุดจากมือไปการที่เราปลดปล่อยตัวตน ก็คือเราอย่าไปถือไว้อย่าไปยึดไว้ ก็ปล่อยให้มันคลี่คลายผ่อนคลายให้มันหายมันหลุดมันดับไปแค่นั้นเองเราไม่ต้องใช้กำลังอะไรการปลดปล่อย ตัวตนนั้นแต่การที่จะยึดถือตัวตนต้องใช้แรงมากยึดไว้เหนี่ยวไว้หน่วงไว้ แล้วเราก็เลยไม่ยึดไม่หน่วงไม่เหนี่ยวไว้แล้วละสลัดสละละคลายให้มันออกไป คืนสู่สภาวะธรรมเหมือนเดิมคือเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป มันก็จะ เกิดความหลุดพ้นเกิดความบริสุทธิ์สงบสว่างเกิดการผ่อนคลายขึ้นมาในชีวิต ฉะนั้นให้ปลดปล่อยตัวตน ได้กันทุกคน เมื่อปลดปล่อยตัวตนได้แล้วก็จะเห็นอานิสงส์ของธรรมะที่ว่ายึดไม่ได้สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงและความไม่แน่นอนของชีวิตและการไม่ยึดติดความเป็นอิสระความหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง ฉะนั้นให้บอกตัวเองเสมอว่าให้ปลดปล่อยตัวตน ปลดปล่อยตัวตนอย่าเอาตัวตนเข้าไป เป็นทุกข์หรือว่ายึดถือตัวตนจนเป็นทุกข์ถ้าเราปลดปล่อยปุ๊บทุกข์ก็จะล่วงหล่นดับหายสูญสลายไป ทุกข์เกิดจากการยึดถือตัวตนนี้เป็นทุกข์ที่หนักก็เรียกหนักใจ หนักใจจะมีความรู้สึกว่าเขาไม่ให้เกียรติไม่ให้ค่าไม่ให้ความสำคัญซึ่งจริงๆแล้วการไม่ปลดปล่อยตัวตนนี้ไม่มีใครช่วยเราได้เราต้องช่วยตัวเองโดยการปล่อยเมื่อปล่อยตัวตนแล้วมันก็มีธรรมะมีเขาที่ว่าช่วยไม่ได้การที่เรายึดถือว่าเขาไม่ให้เกียรติไม่ให้ค่าไม่ให้ความหมายไม่สำคัญเขาไม่ชอบไม่เชื่อไม่ช่วยเราไม่สงสารไม่เมตตาเราเนี่ยไม่คิดพูดทำดีกับเราเนี่ยอันนี้เราจะไม่แคร์ ไม่แคร์เพราะว่าเราปลดปล่อยตัวตนแล้วแต่ถ้ายังมีตัวตนอยู่ก็จะรู้สึกน้อยใจต่ำน้อยต่ำใจหรือว่า เสียใจร้องไห้หรือว่าไม่พอใจไม่ชอบหงุดหงิดรำคาญหรือว่าเห็นกับว่าท้อเบื่อเซ็งกับการทำความดีซึ่งก็เกิดจากการที่เราไปยึดถือตัวตนซึ่งโทษใครไม่ได้และใครก็ช่วยเราไม่ได้ ฉะนั้นก็เลยปลดปล่อยตัวตนโดยที่ว่าเขาจะชอบไม่ชอบเชื่อไม่เชื่อ ชอบไม่ชอบเชื่อไม่เชื่อหรือว่าช่วยไม่ช่วยก็ตามเนี่ยเขาจะดีกับเราให้ค่าให้เกียรติให้ความหมายเราหรือไม่จะเห็นเราอยู่ในสายตาอยู่ในใจอยู่ใน ตำแหน่งที่เขาควรจะให้ค่าหรือไม่ก็ตามเนี่ยมันก็ไม่มีความหมายเพราะว่า เราไม่มีตัวตนที่จะยึดติดอะไรอะไรทั้งนั้น ก็เลยปลดปล่อยตัวตนดีๆกันทุกคนเนาะสุขขังเสติทุกคนให้โชคดีปีใหม่ นะให้ปลดปล่อยตัวตนให้เป็นอิสระ จากกรรมกิเลสวิบากทั้งหลายโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนสุขขังเสติ